สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีช่องต้าวเบิร์ดครับยังบ่แล้วพี่น้อง เกิดเหตุการณ์บ่คาดฝันอีกแล้ว โอ้ยจะเห็นอย่างเรานี่
อ๋ออ๋ออย่าตีนเดียว
ปาด
อย่าตีนเดียว
สองคนสี่ร้อยสามคนสี่ร้อยโล
เอาพ่อ พ่อ
เห็นอย่างน้อทางหน้าเนาะ
พ่อได้เนี่ย พ่อ น้ำเต้าเย็นแล้วล่ะ
เอ้ย
วันนี้
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใส
ทางหน้าเห็นอย่างกันเนาะทางหน้าครับ
ว่าอย่างนั้นนี่เสียวไว้
เอา
อยู่คือเก่าเด้อ
เอาออกไปแล้วก็เสียสิทธิ์ตัว
บอยบ่ได้
เนี่ย
ได้ได้ยินข่าวว่าแจกเงินร้อยหนึ่งแลนก่อนเลย
เรียนก่อนเลย ข่อยว่าจะคืนห้าแล้วยาคนเรียนจุบกลับรถ
สงไม่สนุกไม่ไหวกัน
ไว้
โอ้ยอย่าเผาถ้าไปส่งที่พุ่นเสียเสียด้วยพี่
มึงอย่าถามหา
รถเมล์เสียเสียด้วย
มาสองมาส่งอย่างพ่อเศร้าส่งอะไร เอาเงินลอยไปสิหนีได้ด้วยนี่ อย่าเฝ้าอย่าไปส่งส่งคนเดียว
พี่น้อง บอโจแจกเงินครับ กูละร้อยละร้อยมาท่าน
ละร้อย
ฮะ
โอ้ยนี่บ่เอาเลยครับส่งอยู่
เฮ็ดหยังกัน เพิ่นเฮ็ดหยัง
เขาแถวก่อน
โอ้
อีกนิดเดียวเองป๋านิดเดียว
ไปฟังผิดตัวท่านเนี่ย
อีกนิดเดียว
เด็กแนวเด็กแนวเด็กแนว
แนวไหน
เด็กแนว
โอ้ยเอามือเนาะ เจ๊กุ้งลวนลามครับมื้อเนี่ย คือเจ๊กุ้งลวนลาม
เจ้าของอยู่หลังเขาเองแม่
บ่
เขาก็แค่นิดนึง
จักแล้วข่อยผู้ใดมาอยู่หน้าข่อยบ่ได้เด้
เอาเรื่องเสียก็ได้แหละ
บ่โอ้ย
สมมติจะว่าแต่ผมไม่ได้หน่อย พวกพยาบาลเอาหยุดบ่
โอ้ยฮ้อนเด้อบัดนี้
เอา
ฮ้อนเด้อใส่บัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮ้อนเด้อบัดนี้
นักดนตรีเดี๋ยวก่อนได้ขึ้นเวที
ฮ้อนเด้อบัดนี้
มีดมองไหนคะไม่กระหอนดับกระดับ ข้างหลังคุณแม่ ข้างหลัง
แม่ก็ตอบอูเลย
ถือกล้องถ่ายพี่ข้าวนึง
แดนเซอร์มาแดนเซอร์มาเร็ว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 
โอเคครับผม ขอบคุณครับ ขึ้นห้านวันนี้พี่น้อง เอาแล้วแล้วขึ้นทั้งห้านครับวันนี้ ประมาณนี้ครับ เดินไปหมอนเนี่ย สามีเวลา เอาหามร้อยหนึ่ง นักดนตรีพูดละร้อย ได้แล้ว บรรยากาศเทิงห้านครับ โอ้ มันรอเว้ยมันรอได้ไอ้มันเลยทุกเนี่ย นี่แต่พูดรอๆอันหนามาดูนี่ พวกหนาบัวมันได้ไอ้มาคักเนี่ย สองคนเนี่ย คนกำลังเริ่มมาแล้วครับพี่น้อง คลิปคลิปนี้น่าจะลงแล้วพุ่นละสามสี่ทุ่มพุ่นละ <laughs> อยู่บ้านนี่บ่มีคืนครับสิลงให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า โอ้ยพี่น้อง เนี่ยสวัสดีจันเมกกี้ครับผม
สวัสดีครับ
นี่คนสำคัญครับ
ต้าวเบิร์ดต้าวเบิร์ด
จันเมกกี้มาแล้วจันทินมา
มาแล้วมาแล้ว
เนี่ย ผู้ใดถามหาหลายๆอ่ะ
ไปเฮ็ดเพลงหัวกันมาหัวกันหัวกันแล้ว
เฮ็ดเพลงหยัง
เฮ็ดดนตรีให้เขาเจ้าสะดอก
บ่
เพลงโซ่เพลงหยังเพิ่นนั่นละ เฮ็ดไปเรื่อยนั่นละ
ฮะ
เขาเอื้อนไปกับไป
บ่ นี่จานแม็กกี้มาแล้วครับ ไอ้ช่างไปฮับครับพี่น้อง ไปฮับอยู่แถวร้อยเอ็ด
ครับร้อยเอ็ด
ในเมืองบ่
ฮะ
ในเมืองบ่
ในเมืองครับในเมืองอยู่ในเมืองร้อยเอ็ด
บ่
ครับ แต่ว่ามากับเฝ้าได้เลย มาเฝ้าลืมเอาฮอดบ่แปลงคีย์บอร์ดมาโอ้ยตายตายตาย
เนี่ย ใช่
ลืมหัวอะแดปเตอร์ยังว่า ลืมหัวอะแดปเตอร์คีย์บอร์ดมาไม่เอา
นั่นนะเอายุมมันฟังเนี่ย
ฮะ
เอาแบบหวาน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 มันฟังเนี่ย เนี่ย เอาสมีสักก้อนจะไม่กี่วะ
ครับสวัสดีครับ
ถ้าฟังในกลุ่มปิดครับ
ถามฟังให้กลุ่มปิดเพิ่นพุ่นละ
ทุกคนเร่งเวลาลูกเร่งเวลาเร่งเวลา
บัตรราคาเท่าไหร่
ฮะ
บัตรราคาเท่าไหร่
จักละเด้อบาท
จัด
บ่ได้มาโดนแล้วบ่จักว่าราคาเท่าใดเด้อ
ว่ามีคนโทรมาถามเด้มือก่อน ฮัลโหลเฮียครับ
อ่า เออ
บัตรค่าเขาจักบาทครับว่าสัน
อ่า
อันนี้เราพร้อมรับหาคุยงาน
เออ
ว่าแม่นมาโทรมาอันนี้งาน
ก็นึกว่าที่จ้างเครื่องเสียงที่
แมนเฮียครับค่าเขาจักบาทครับว่า
ฟังเครื่องเป่าเขาพร้อมแล้วครับ เนี่ยทีมงานตากล้องเริ่มติดแล้ว สวัสดีครับผม ทีมงานบ่าวผู้ไทยครับ เมื่อนี้ ไล่สดกลุ่มปิดโดยบ่าวผู้ไทยสองมือแล้วครับมือนี้ก็มืออื่น โอ้
โอ้ย
ว่าธรรมดากันคอยเหยียบมันแน่นรถ
เตี๋ยฟังจากเพลงแน่
ฮะ
เตี๋ยฟังจากเพลงแน่
โอ้ยอาจารย์เปียกกับอาจารย์เต้ยสิได้สิได้ย้ายวงมา ใครคอยตีไปที่ได้พักกันย้ายวงนี่แหละ พวกน่า ก็ธรรมดาอาจารย์แม็กกี้ กำลังอาจารย์แม็กกี้กำลังตั้งเสียงเบิ้งเสียงครับ พี่น้อง เนี่ยพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง เร็วเร็ว แม่พญาบังก็ขึ้นมาแล้ว เตรียมตัวสะดุดบัดนี้พี่น้อง
เสบียงกับเพียบ
โอ้ข่อยเป็นข่อยเป็นหงส์ในฝูงกาอีกแล้วมือนี่ เป็น
กานี่พุงหงสรอก
เป็นหงส์ในฝูงกา
เป็นกาแต่ตัวมันเสียสีดำก็กาจะเป็นหงส์ในฝูงกา
ใส่เสียบ่คู่หมู บ่มีเสือใส่น้ำเพิ่นครับย้อนว่าเจ้าของไงไหลาย เสือเพิ่นเฮ็ดแจกมาบ่คนอยู่แต่ว่าเจ้าของบ่ใส่น้ำเพิ่นบ่ได้ อ่ะโอเคพี่น้อง คลิปนี้จบเลยเท่านี้ครับเขาจะได้เช็คซาวเช็คหยังแล้วก็เตรียมตัวเรียนครับพี่น้องพอกันคลิปหน้าขอบคุณสวัสดีครับ